สวัสดีครับ สนใจหารถแบบผ่อน ลองคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ชวนชมรถคลาสสิกน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ Isuzu เค บี นะครับ เครื่อง สองจุดสอง นะครับ ตัวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ประมาณ สามสิบ ปีแล้วนะครับ ตัวนี้สภาพสมบูรณ์ดูแลไว้งามมากๆเลยครับ เปิดราคามาน่าตกใจมาก เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรให้ทันนะครับ รถคันนี้อยู่ที่ลำปางเลยครับ ลองชมดูได้สนใจหาไว้ใช้งาน แต่ไม่รู้จะโทรกันทันหรือเปล่านะครับ งามๆแบบนี้เลยนะครับ สวยจริงครับ ดูแลมาสมบูรณ์มากๆ กระบะเองลอนทำไว้ดีเลยครับ งามๆเลย เอาไปใช้งานกันได้แน่นอนนะครับ เราดูแลไว้ขนาดนี้ เครื่องยนต์ไม่น่าจะต้องกังวลเลยครับ สภาพงามๆครับ คนรักรถเขาใช้รถน่าจะ เสียดายรถอยู่นะครับ คันนี้สวยครับ ดูแลไว้สมบูรณ์มากๆ เห็นไหมครับ กระบะถึงมันจะเก่ารถถึงมันจะเก่า ถ้าเราดูแลมันให้ดี ให้มันสมบูรณ์ มันก็ใช้งานได้ครับ มันอยู่ที่เราจะดูแลเอาใจใส่มันครับ มือหนึ่งใช้ไม่ดูแลก็พังครับ บอกได้เลย นี่ครับ แบบนี้ครับ ดูแลมาสมบูรณ์มากๆ คลาสสิก แล้วก็ได้ทรง ได้เอาไปใช้งานได้ อื้อหือ สวยมากๆเลยครับ ฝากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ อยู่ที่ลำปางนะครับ ถ้ามีสนใจก็โทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปดูนะครับ สวยๆแบบนี้ก็ใช้งานได้ครับ ภายในยังสวยสมบูรณ์ครับ ดูแลไว้งามๆเลยครับ ต้องขอชื่นชมคนรักรถนี่ต้องยอมเลยครับ ว่าเขาดูแลและลงทุนจริงนะครับ ไม่ใช่ทำกันง่ายๆนะครับ ลงทุนไปเยอะนะครับ นี่ลองชมดูได้ครับ ใครสนใจอยู่ใกล้ไปดูรถเลยนะครับ รถสวยจริงครับ งามเลยครับ ทรงสวย ใช้ได้เลย